ก็ตัวหนูเองได้รับการรักษาเยียวยาค่ะบาดแผลในอดีต ที่มันเป็นตั้งแต่วัยเด็กจนลืมไม่เคยคิดว่ามีค่ะ หลาย ๆ ครั้งตอนเด็ก ๆ ทุกคนก็จะบอกว่าหนูเป็นคนเรียนไม่ได้ แล้วก็แบบ เรียนไม่ได้หัวไม่ดีใช้การไม่ได้ค่ะ แต่สิ่งที่พระเจ้าพูดก็คือเราจะใช้เจ้า เจ้าใช้การได้ ขอบหนูอยากขอบคุณพระเจ้าสำหรับโรงเรียนนี้ค่ะ แล้วก็ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านค่ะ ขอบคุณพี่น้องที่จัดเตรียมสถานที่ค่ะ ก็ตัวหนูเองได้รับการรักษาเยียวยาค่ะบาดแผลในอดีต ที่มันเป็นตั้งแต่วัยเด็กจนลืมไม่เคยคิดว่ามีค่ะ จากคำพูดของครูทำให้บาดแผลที่พระเจ้ารักษาค่ะทำให้ หนูพระเจ้าให้เห็นสิ่งที่หนูรักหนู ได้กลับมาทำสิ่งที่ตัวเองรัก แต่ว่าเพราะว่าบาดแผลในคำพูดทำให้แบบ ไม่กล้าที่จะทำค่ะ พระเจ้าก็ มา พอหลังจากที่ได้รับการรักษาเยียวยาค่ะแบบ พระเจ้าให้เห็นภาพค่ะ แต่ละ part แต่ละ part ซึ่งย้อนไปนานมากค่ะแบบ หนูตัวหนูเองคิดว่าหนูไม่ได้มีอะไรกับครูไม่ได้เป็นอะไรกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จน พอได้รับการรักษา ก็ พระเจ้าก็บอกว่า พระเจ้าก็พูดว่า หลาย ๆ ครั้งตอนเด็ก ๆ ทุกคนก็จะบอกว่าหนูเป็นคนเรียนไม่ได้ แล้วก็แบบ เรียนไม่ได้หัวไม่ดีใช้การไม่ได้ค่ะ แต่สิ่งที่พระเจ้าพูดก็คือเราจะใช้เจ้า เจ้าใช้การได้ แล้วพระเจ้าก็ให้เห็นสิ่งให้เห็นสิ่งที่พระเจ้าจะให้ทำค่ะ ได้รับการ confirm หนูถามพระเจ้ามาตลอดค่ะว่าพระเจ้าจะใช้หนูไปที่ไหน จนพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะใช้หนูที่นี่ค่ะ พระเจ้าจะใช้ในการประกาศค่ะ พระเจ้าให้สิ่งที่ตอนเด็กๆหนูชอบเต้นชอบ แต่หนูก็หยุดทำไป แล้วก็ไม่คิดว่าไม่อยากทำอีกแล้วค่ะ จนพระเจ้ารักษาแล้วพระเจ้าก็เปิดเผยว่าสิ่งนั้นที่เจ้ารัก สิ่งนั้นที่เจ้าชอบ ให้ทำสิ่งนั้นเพื่อเราค่ะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ถวายเกียรติแด่พระเจ้าค่ะ เอเมนค่ะ